ก่อนจะสาย เสียงท่อลากยาวดังสนั่น รถมอเตอร์ไซค์3 คัน เร่งความเร็วแข่งกันไปตามถนนหลวง ขับปาดซ้ายปาดขวาไปมาหน้าหวาดเสียว เสียงท่อแต่งที่เสียงดังสนั่น ท่ามกลางเสียงเชียร์ของกลุ่มเด็กแว้นจำนวนหลายร้อยคนที่มาชมการแข่งขัน จนกระทั่งเสียงไซเรนดังมาจากรถตำรวจ กลุ่มมอเตอร์ไซค์จึงแตกกระเจิงหนีไปคนละทิศละทาง นนท์ ยอด และศักดิ์เป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสามเพิ่งจะเรียนจบปวส.แผนกช่างยนต์ นนท์ทำงานเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่อู่ของลุง คืนนี้ทั้งสามคนขี่มอเตอร์ไซค์หนีการจับกุมของตำรวจมาได้ และเอารถเข้าไปแอบซ่อนที่อู่ของพวกเขา ตื่นเต้นดีว่ะนึกว่าจะไม่รอดกันซะแล้ว ศักดิ์พูดกับเพื่อนขณะที่กำลังจะปิดประตูอู่ซ่อมรถ รถพวกเราอ่ะทั้งเร็วทั้งแรงขนาดนี้รอดสบายๆอยู่แล้ว นนท์สำทับเพื่อน จากนั้นนนท์นำรถมอเตอร์ไซค์ที่แต่งซิ่งเก็บเอาไว้ในที่ที่ตนเองทำงานอยู่ แล้วก็คว้ารถที่ไม่ได้แต่งขี่กลับบ้าน เมื่อกลับถึงบ้าน เขาก็เอนตัวลงบนเตียงนอน หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอ่านข่าวคราวในโซเชียลมีเดีย เขาเลื่อนหน้าฟีดของ Facebook ตนเองไปเรื่อยๆ จนไปสะดุดตากับข่าวหนึ่ง ซึ่งในหัวข้อข่าวนั้นคือ เด็กแว้นป่วนเมือง ปิดถนนประลองความเร็ว สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน เมื่อนนท์ได้อ่านคอมเมนต์ของข่าวก็พบว่ามีแต่คนก่นด่าพวกเขา เช่น ไอ้พวกขยะสังคม พวกสร้างความเดือดร้อน ทำไมไม่ถูกสิบล้อเหยียบไปซะไอ้พวกเลว พวกพ่อแม่ไม่สั่งสอน และก็คอมเมนต์ก่นด่าอีกยาวเป็นหางว่าว เขาก็นึกโมโหในใจ อะไรกัน เราไม่ได้ไปฆ่าใครตายซะหน่อย แค่ไปแข่งรถสนุกๆกันก็เท่านั้นเอง ถนนก็เป็นทางสาธารณะ ไม่ได้ไปขับแข่งกันในบ้านใครซะหน่อย ฮ่า อะไรกันวะเนี่ย พวกเราก็เป็นแค่เด็กที่ชอบมอเตอร์ไซค์ ถ้าแต่งรถแล้วไม่แข่งจะแต่งไปทำไม นนท์หัวเสียเมื่อได้ยินข่าวด่าพวกเขา เฮ้ยไอ้นนท์เห็นข่าวในเฟซบุ๊กหรือยังวะ มีข่าวเรื่องที่เราไปแข่งรถกันเมื่อคืนด้วย ศักดิ์ที่มาพร้อมกับยอด เพื่อนของเขาถามเมื่อไปหานนท์ที่อู่ เออ เห็นแล้ว แม่งอะไรวะ แค่เราไปขี่รถก็ต้องด่ากันขนาดนี้เลยเหรอวะ นนท์ส่ายหัว แล้วพวกมึงจะไปไหนกัน นนท์ถามเพื่อนทั้งสอง พวกกูว่าจะไปหาสมัครงานวะ เรียนจบมาก็หลายเดือนแล้ว สมัครไปก็หลายที่แล้วไม่มีที่ไหนเรียกเลยวะ แล้วมึงละนนท์ไม่ไปหางานทำบ้างหรอ ไม่ละกูจะทำงานที่อู่ของลุงกูนี่แหละ แล้วมันจะพอค่าใช้จ่ายแล้ววะนนท์อู่เล็กๆแบบนี้ แล้วยิ่งช่วงนี้ตำรวจกวดขันพวกรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งอีก จะพานมาจับที่อู่นะมึงเอานะ มึงนี่จบที่หนึ่งของรุ่นเลยนะ ไปสมัครงานกับบริษัทใหญ่ๆได้สบายเลยว่ะ จากนั้นนนท์ก็นึกย้อนไปในอดีต ตอนที่ยังเรียนอยู่ปวสชั้นปีที่3พวกเขาเป็นเด็กช่างที่ถูกคนรอบข้างตราหน้าว่าเกเร มักจะมีเรื่องทะเลาะตีกันเป็นประจำ จนวันหนึ่งนนท์ถูกจับเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนสาหัส แท้จริงแล้วคนที่ฟันเด็กช่างคู่อริไม่ใช่นนท์แต่เป็นศักดิ์นั่นเอง แต่ด้วยเพราะว่ารักเพื่อนนนท์จึงออกตัวยอมรับผิดแทนเขา และถูกศาลลงโทษส่งตัวเข้าสถานพินิจหลายเดือน ประวัติอาชญากรของเขาถูกบันทึกเอาไว้ นั่นจึงทำให้เขาไม่กล้าไปสมัครงานที่ไหน เพราะเขามีประวัติอาชญากรจากเหตุการณ์ในสมัยเรียน จึงได้แต่ทำงานในอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ของลุง ซึ่งเป็นอู่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการแต่งรถ พวกเด็กแว้นจะพากันมาแต่งรถกันที่นี่ จนวันหนึ่งลุงก็มาบอกนนท์ว่า นนท์ลุงคิดว่าจะเซ้งอู่นี้แล้วล่ะ เอ็งอะสนใจจะเอาไปทำต่อไหม ทำไมล่ะครับ แล้วลุงจะไปไหน ลุงจะไปอยู่กับเมียที่บ้านนอกนะ ว่าจะไปทำไร่ทำนาตามประสาคนเบื่อเมืองหลวงว่ะ แต่ผมไม่ค่อยมีเงินนะครับ แล้วนนท์มีเท่าไหร่ล่ะ ก็ประมาณ 4-5 หมื่นครับ เงินจำนวนนี้ที่นนท์บอกนะ คือเงินที่เขาเก็บหอมรอมริบมาตั้งแต่สมัยเรียน แม้จะลังเล แต่ในที่สุดนนท์ก็ตัดสินใจเซ้งอู่ซ่อมรถต่อจากลุง เขากลายเป็นเจ้าของอู่ ค่าเช่าเดือนละ 5,000 บาท เขาก็น่าจะหามาจ่ายให้เจ้าของตึกได้ไม่ยาก เพราะฝีมือแต่งรถของเขานั้นเป็นที่ยอมรับในวงการรถซิ่งพอตัว เมื่อศักดิ์และยอดทราบข่าวว่านนท์เซ้งอู่มาทำเอง ก็แวะมาเยี่ยมทักทายเพื่อน ว่าไงเถ้าแก่นนท์เดี๋ยวนี้กลายเป็นเจ้าของอู่เลยนะ ศักดิ์เอ่ยทักทายเมื่อขี่มอเตอร์ไซค์มาถึง เท่ากงเถ้าแก่อะไรล่ะ เพิ่งเริ่มทำเองเพื่อน แต่มึงสองคนหายไปนานเลยนะ ก็ช่วงนี้กูสองคนไม่ค่อยว่างว่ะทำงานเยอะไปหน่อย ยอดบอกกับนนท์ พวกมึงได้งานอะไรวะ ไม่เห็นบอกกูมั่งเลย ฟรีแลนซ์มึงฟรีแลนซ์ขับรถส่งของน่ะ ศักดิ์พูดพลางยักคิ้วหลิ่วตา นนท์จึงเข้าใจว่าคงขับรถส่งอาหารประมาณนี้มั้ง แล้วพวกมึงจะว่างกันเมื่อไหร่วะ เราไม่ได้ไปแข่งรถกันนานแล้วนะ นนท์ถามเพื่อนทั้งสอง เออ เอาไว้พวกกูว่างแล้วจะทักมาละกัน ไปละเพื่อน ทั้งศักดิ์และยอดขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป เมื่อนนท์ได้เป็นเจ้าของอู่เต็มตัว ก็ตั้งใจทำงานหนักมากขึ้นเป็นทวีคูณ อู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ของเขามักจะมีพวกเด็กแว้นมาใช้บริการแต่งรถอยู่เสมอๆ แต่ในวันหนึ่ง ขณะที่นนท์กำลังซ่อมรถของลูกค้าอยู่ จู่ๆตำรวจจำนวนหลายนายก็มาที่อู่ของเขา และแสดงหมายค้นให้นนท์ดู ตำรวจแจ้งว่า หวัดดีครับนี่หมายค้นนะครับ คืนก่อนพวกเราได้จับเด็กแว้นที่ทำการปิดถนนแข่งรถก่อความน่ารำคาญให้กับประชาชน ตำรวจจึงขยายผลมาจับอู่ที่ทำการแต่งรถผิดกฎหมาย สุดท้ายอุปกรณ์การแต่งรถของนนท์ก็ถูกตำรวจยึดไปเกือบทั้งหมด นอกจากจะถูกยึดแล้ว นนท์ก็ยังต้องเสียค่าปรับอีก เพราะสินค้าของเขาไม่มีมอก.และบางอย่างถูกนำเข้ามาแบบไม่เสียภาษี จากนั้นเขาก็ถูกคุมตัวไปที่สถานีตำรวจ ถ้าไม่มีเงินเสียค่าปรับ คืนนี้เขาคงต้องนอนห้องขังเป็นแน่ ดังนั้นนนท์จึงตัดสินใจโทรหาศักดิ์เพื่อนของเขา หวังว่าเพื่อนอาจจะพอช่วยเขาได้ เขาไม่อยากให้พ่อกับแม่รู้เรื่องนี้ นนท์หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา และโทรไปหาศักดิ์เป็นคนแรก และปลายสายก็รับโทรศัพท์ ฮัลโหล ว่าไงนนท์ ศักดิ์เอ่ยทักเมื่อรับสาย ศักดิ์ กูถูกตำรวจจับว่ะ มึงพอจะช่วยกูได้ไหม อะไรนะ มึงถูกจับอ่ะ แล้วถูกจับเรื่องอะไรวะ กูถูกจับเรื่องของแต่งรถว่ะ ตำรวจบอกว่าของแต่งรถกูไม่มีมอก.แล้วก็หนีภาษีด้วย กูต้องเสียค่าปรับ แต่กูไม่มีเงินเลย มึงพอจะมีให้กูยืมหน่อยได้ไหม เท่าไหร่วะนนท์ 40,000 ว่ะ กูรู้ว่ามันเยอะนะ แต่กูไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริงๆ งั้นมึงรอกูแป๊บนะ เดี๋ยวกูกับไอ้ยอดจะไปหามึงที่โรงพัก ศักดิ์พูดก่อนวางสายไป ไม่นานนัก ศักดิ์และยอดก็มาถึงโรงพัก และนำเงินมาจ่ายค่าปรับให้นนท์จนนนท์ได้ออกจากโรงพักในคืนนั้นเอง ไอ้ศักดิ์ มึงเอาเงินมาจากไหนวะตั้งหลายหมื่น นนท์ถามเพื่อนทันทีที่ออกมาจากโรงพักได้ ด้วยความสงสัยว่าเพื่อนนั้นเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ พวกกูก็ทำงานฟรีแลนซ์ไง ขับรถส่งของน่ะ มึงขับรถส่งอาหารนี่นะ เงินดีขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้ศักดิ์ โธ่เพื่อน มึงนี่มันไร้เดียงสาจังวะ พวกกูอะขับรถส่งยาเว้ย มึงอย่าดังไปนะ นี่กูว่าจะไม่บอกมึงแล้วนะ แต่เห็นว่ามึงเป็นเพื่อนหรอก นนท์ได้รู้ความจริง ที่แท้พวกเขาเป็นเด็กวิ่งยาส่งยาเสพติดนั่นเอง แต่เขาก็คงห้ามเพื่อนไม่ได้หรอก เพราะว่าเขายังยืมเงินเพื่อนอยู่เลย ทุกคนก็ต้องเลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง หลังจากเขาถูกปล่อยตัว ก็ได้แต่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เล็กๆน้อยๆไปวันๆ รายได้ก็ไม่ได้มากมายแบบเดิมอีกแล้ว ลำพังค่าเช่าตึกก็ยังจะไม่พอเลยในแต่ละเดือน ฮัลโหล นนท์ วันนี้เราไปแข่งรถกันไหมเพื่อน ศักดิ์โทรมาหานนท์ที่กำลังทำงานในอู่อยู่ เมื่อได้ยินเพื่อนชวนไปแข่งรถ เออ ไปสิ เจอกันที่ไหนล่ะ นนท์ตอบตกลงทันที ที่เดิมเพื่อน ถนนที่เราไปซิ่งด้วยกันบ่อยๆไง ศักดิ์นัดหมายและวางสายไป ทั้งนนท์ศักดิ์และยอด นัดเจอกันที่ถนนชานเมือง ที่พวกเขาเคยมาแข่งรถด้วยกันบ่อยๆ ตอนที่เป็นนักศึกษาอยู่ ทั้งสามคนจอดรถเรียงแถวหน้ากระดาน เป็นสัญญาณว่าพร้อมแข่งขันกัน ซีซีไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด นนท์เกทับเพื่อนทั้งสองคน เดี๋ยวก็รู้ไอ้นนท์รถกูทั้งสองคนน่ะทำมาอย่างสดว่ะยอดเกทับเพื่อน เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์คำรามดังสนั่น ทั้งสามบิดคันเร่งพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็ว รถมอเตอร์ไซค์สามคันขับฉวัดเฉวียนไปมาหน้าหวาดเสียว จนกระทั่งไปเจอด่านตรวจข้างหน้า ทั้งสามชะลอรถ เอาไงดีวะศักดิ์ยอดถามเพื่อนเมื่อเห็นว่าข้างหน้าเป็นด่านตรวจ กลับรถหนีเลยเพื่อน เมื่อศักดิ์พูดดังนั้น ทั้งสามเลยเลี้ยวรถกลับ และขี่หนีย้อนไปทางเดิม เมื่อตำรวจที่ด่านเห็น พวกเขาทั้งสามหนีก็ขับรถออกติดตามมา ทั้งสามขี่รถด้วยความเร็ว ตำรวจก็ตามมาไม่ลดละ รถทั้งสามพยายามซอกแซกหนีไปตามซอย นนท์ขี่นำหน้า แถวนี้อยู่ใกล้บ้านเขา เดี๋ยวเขาก็จะขับหนีเข้าไปในบ้าน ซึ่งอีกไม่ถึง1 กิโลเมตร ก็จะถึงซอยเข้าบ้านของเขาแล้ว นนท์ระวัง ศักดิ์ชะลอความเร็วตะโกนบอกเพื่อน นนท์เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่เปลี่ยนเลนออกมาตัดหน้ากระทันหัน ด้วยความเร็วของรถและระยะกระชั้นชิดทำให้นนท์เฉี่ยวเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเข้าอย่างจัง จนทั้งคู่ล้มลง ร่างของนนท์ถลายไปอีกฝั่งของถนน ศักดิ์และยอดก็หยุดรถอยู่ที่ริมถนนอีกฝั่งทันที เสียงดังวิงวิงขึ้นในหัวของนนท์มึนงงไปหมด ยอดวิ่งเข้ามาประคองนนท์ขึ้น เขาเจ็บร้าวไปหมดทั้งตัว เลือดไหลออกมาจากหัว จากนั้นเขาก็พยายามรวบรวมกำลัง เพื่อจะยกรถขึ้นมาให้ได้ เพื่อที่จะหนีต่อ นนท์นั่นมึงจะไปไหน ศักดิ์ตะโกนถาม ขณะที่เข้าไปดูคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์อีกคันนอนสลบอยู่ ก็หนีสิวะ พวกมึงจะรออะไร นนท์ยังคงกระเสือกกระสนจะยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นให้ได้ แต่นี่พ่อมึงนะ สิ้นเสียงศักดิ์นนท์ทิ้งรถลงกับพื้น หัวใจเขาเต้นตึกตักตึกตัก เขาพยายามพาตัวเองเดินไปที่คนเจ็บที่เขาเฉี่ยว เขาเดินไปด้วยความยากลำบาก จนกระทั่งเขาได้เห็นหน้าคนคนนั้น ซึ่งปรากฏว่าเป็นพ่อของเขาเอง พ่อ พ่อ เขาตะโกนเรียกพ่อ แต่ร่างนั้นแน่นิ่งไม่ไหวติง นนท์พยายามเขย่าตัวพ่อเขาให้ฟื้น ปากก็ตะโกนเรียก พ่อ ฟื้นสิ พ่อ พ่อ ผมขอโทษ พ่อครับ พ่อ จากนั้นเสียงรถตำรวจตามมาข้างหลัง ทันใดนั้นศักดิ์และยอดก็รีบขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีออกไปด้วยความเร็ว ทิ้งให้นนท์อยู่ตรงนั้นกับร่างของพ่อเขา ตำรวจประสานหน่วยกู้ภัยนำคนเจ็บไปที่โรงพยาบาล รวมทั้งนนท์ด้วย โชคดีที่พ่อของเขาสวมหมวกกันน็อกจึงไม่อันตรายถึงแก่ชีวิต นนท์ถูกตำรวจจับแต่ไม่ถูกดำเนินคดีเพราะพ่อของเขาบอกกับตำรวจว่าไม่เอาความแต่รถมอเตอร์ไซค์ของนนท์ก็ถูกยึดไปเพราะผิดกฎหมาย พ่อผมขอโทษครับนนท์เข้าไปกราบพ่อที่เตียงผู้ป่วยพ่อยกมือที่สั่นเทามาลูบหัวนนท์ไม่เป็นไรลูกลูกไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วแต่พ่อขอเถอะนะ เลิกแข่งมอเตอร์ไซค์ได้ไหมลูกพ่อเป็นห่วงเองนะได้ครับพ่อผมสัญญา จากเหตุการณ์นี้นนท์ได้ตัดสินใจเลิกแข่งรถมอเตอร์ไซค์ไปตลอดชีวิต เขาตัดสินใจปิดอู่ซ่อมรถของเขาจากนั้นนนท์ค้นหาและรวบรวมเอกสารผลงานความสามารถที่เขาเคยไปแข่งขันและได้รับรางวัลเมื่อตอนสมัยเรียนมาเป็น portfolio เอาไว้ไปสมัครงานตามที่ต่างๆเขาจะตั้งใจทำงานเขาจะไม่ทำอะไรตามใจตัวเองจนสร้างความเดือดร้อนอีกแล้วนนท์ตระเวนหาสมัครงานตามที่ต่างๆไปมากมายที่แล้วที่เล่าก็ยังไม่มีที่ไหนเรียกตัวเขานนท์เริ่มท้อและคิดว่าคงเป็นเพราะประวัติที่เขาถูกจับและส่งเข้าสถานพินิจเป็นสาเหตุที่ไม่มีที่ไหนรับเขาเข้าทำงานจนกระทั่งมีบริษัทรถจักรยานยนต์ยักษ์ใหญ่ระดับประเทศติดต่อเข้ามาและนัดให้นนท์ไปพบเพื่อสัมภาษณ์งานเมื่อถึงวันสัมภาษณ์งานเขาได้เปิดเข้าไปภายในห้องเขาก็พบกับผู้จัดการบริษัทเขาจำได้ทันทีเลยว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้นคือคุณวิชัยผู้ที่เคยเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันทักษะช่างยนต์ระดับประเทศที่เขาชนะเลิศ นั่งลงสิชานนท์ชายผู้จัดการเชิญเด็กหนุ่มให้นั่งลงเด็กหนุ่มยกมือสวัสดีจำผมได้ไหมผู้จัดการวิชัยถาม จำได้ครับนนท์ประหม่าเล็กน้อยแต่เขาก็ยังจำคุณวิชัยได้ดีผมจำชานนท์ได้พอเห็นว่าคุณมาสมัครงานที่นี่ก็เลยเรียกมาสัมภาษณ์เพราะว่าผมยังประทับใจคุณตอนที่แข่งขันระดับประเทศได้อยู่เลยฝีมือคุณยอดเยี่ยมมากขอบคุณมากนะครับนนท์รู้สึกดีเมื่อคุณวิชัยกล่าวชมแต่ทางเราได้ตรวจสอบประวัติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วพบว่าคุณเคยต้องคดีทำร้ายร่างกายเมื่อคุณวิชัยหยุดพูดนนท์รับรู้ได้ว่าความผิดพลาดในอดีตมันได้ย้อนกลับมาทำลายอนาคตของเขาอีกครั้งหนึ่งเขาก้มหน้าลงด้วยความท้อใจและคับแค้นใจในความผิดพลาดของตัวเองในอดีตก่อนที่คุณวิชัยจะพูดต่อแต่คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ยิ่งในช่วงวัยรุ่นคนเราก็อาจจะขาดความยับยั้งชั่งใจไป ผมคิดว่าทางเราควรให้โอกาสคนในการกลับตัวกลับใจเริ่มต้นใหม่ นนท์เงยหน้าขึ้นมามองคุณพร้อมไหมชานนท์ที่จะแก้ไขอดีตที่เคยผิดพลาดของคุณเอง พร้อมครับผมพร้อมนนท์ตอบรับคำของคุณวิชัยทันที นนท์ได้เข้าทำงานในบริษัทรถจักรยานยนต์ชั้นนำของประเทศในตำแหน่งนายช่างเทคนิคเขามองย้อนไปในอดีตที่เคยทำผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ในวันนี้เขาได้รับโอกาสจากคนที่เชื่อมั่นทำให้ชีวิตของเขายังไม่สายที่จะเริ่มต้นใหม่ คนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ยังไม่สายที่จะเป็นคนดี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม รับฟังนิทานเรื่องนี้จนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่องล้านเรื่องเล่า ได้มีแรงใจทำนิทานดีๆต่อไปด้วยนะครับ หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใดบ้าง ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ